สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข่าวเด็ด7ย่านน้ำเราก็มาดูราคาทองคำสำหรับวันนี้นะครับ ก็ก่อนซื้อหรือขายหรืออะไรยังไงก็ต้องเช็คก่อนราคาทองสำหรับเปิดตลาดในวันนี้นะครับว่าจะมีราคาทิศทางเป็นอย่างไรนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของช่วงที่ราคาทองคำในประเทศไทยมีการผันผวนอย่างมากทั้งนี้วันนี้เป็นวันออกผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งหลังจาก 16 นาฬิกาไม่ว่าจะซื้อหรือขาย และจำเช็คกันก่อนนะราคาทองคำวันนี้ล่าสุดสำหรับปัจจัยแรกในราคาทองในประเทศไทยวันนี้อัตราสกุลเงินบาทได้มีการเคลื่อนไหวค่า QE ในเฟดของธนาคารโลกโดยวันนี้อยู่ที่ 32.22 บาท ต่อดอลลาร์ US นั่นเองครับ มาดูกันที่ซึ่งราคาทองคำโลกวันนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,869.00 ดอลลาร์ต่อออนซ์โดยราคาทองคำวันนี้จากสมาคมทองคำแห่งประเทศไทยเปิดตลาดปรับราคาเพิ่มขึ้นที่ 50 ส่งผลให้ราคาทองคำในวันนี้ ล่าสุดก็คือราคาทองคำ 96.5% ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 28,400 บาทขายออกที่ 28,500 บาทนะครับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันบ้างรับซื้อที่ 27,894.40 ขายออกที่ 29,000 บาทซึ่งสำหรับราคาทองคำ 96.5% ย้อนหลังมาดูราคา 2 วันล่าสุดก็มีดังนี้ตามนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็จะได้ไปดูราคาทองคำรูปพรรณชนิดอื่นๆตามไปด้วยกันเลยนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจเหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณมากครับจะได้ไม่พลาดข่าวเรื่องราวทองในครั้งต่อๆไปครับ